สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยชินวงศ์ทีมสหกรณ์ก้าวหน้าเบอร์1ครับ เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสหกรณ์ออมทรัพย์กรมส่งเสริมการเกษตร ให้มีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เราจะเสริมสร้างสหกรณ์ให้มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ
สวัสดีครับ ผมทรงพันธ์ จันทร์สว่าง ทีมสหกรณ์ก้าวหน้าเบอร์ 2 เราจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการบริหารจัดการสหกรณ์ของเราในทุกมิติ โปรดเลือกทีมสหกรณ์ก้าวหน้าเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 ยกทีมครับ
สวัสดีครับ ผมอนัทธุลาครับ ทีมสหกรณ์ก้าวหน้าเบอร์ 3 ครับ ทีมสหกรณ์ก้าวหน้าของเรามีความมุ่งมั่นครับ ที่จะเดินหน้าในเรื่องของการให้บริการสวัสดิการแก่สมาชิกนะครับ เพื่อให้สมาชิกได้รับสวัสดิการที่ทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมครับ
สวัสดีครับ ผมสำริดเทวภูมิ ทีมสหกรณ์ก้าวหน้าเบอร์ 4 จากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้าน ICT เราจะพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรดิจิทัล เพื่อให้บริการเพื่อนสมาชิกอย่างทั่วถึงและฉับไว รวมถึงการบริหารความเสี่ยง ให้มีความปลอดภัยด้านไซเบอร์ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ลือพัก ทีมสหกรณ์ก้าวหน้าเบอร์ 5 เราจะยกระดับให้สหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะครับ เป็นองค์กรที่ใสสะอาด โปร่งใส และสมาชิกทุกคนสามารถตรวจสอบได้ โดยทีมสหกรณ์ก้าวหน้ามีส่วนในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของสหกรณ์ เช่น โครงการเงินกู้เพื่อการรวมหนี้ เงินกู้โควิด เงินกู้อาชีพเสริม เงินกู้เพื่อการศึกษา ในด้านสวัสดิการ เช่น สวัสดิการวันเกิด สวัสดิการผู้ประสบภัย สวัสดิการผู้ป่วยในเป็นต้น และลดดอกเบี้ย 0.1% มีผลวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา